สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านค่ะ ในเช้าวันเสาร์ วันนี้ก็เป็นเช้าสดใสของเด็กๆตระกูลทองเหมือนเดิมค่ะ เดินยั่วเยี้ยยั่วเยี้ยส่งความน่ารัก ให้กับพ่อพ่อแม่ FC ได้เห็นได้ดูเหมือนเดิมนะคะ พร้อมกับฟังเสียงเจ๊เจ้าของแม่กิ่งเหมือนเดิมค่ะ <laughs> พ่อพ่อแม่แม่อย่าเพิ่งเบื่อพวกหนูแล้วก็แม่หนูนะคะ พวกหนูมาส่งความน่ารักเหมือนเดิมในทุกๆวันค่ะ คนสวยแต่งตัวอีกแล้ว ชาตูนน้อยของแม่แต่งตัวอีกแล้วลูก ฮะมีพ่อพ่อแม่บางท่านก็เรียกยายสตูน ใช่ไหมใช่ไหมไหนไหนไหนอุ้ยกระปุกลุกน้อยเนี่ย แม่กิ่งก็จะเรียกของแม่กิ่งไปเรื่อยอะค่ะบางทีก็ยายสตูนบางทีก็สตูนบางทีก็ หลากหลายค่ะเหมือนกับบุญช่วยแหละบุญช่วยกับแม่ทองมาอย่างเงี้ยบุญช่วยบางทีก็ไอ้อ้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะลูกพี่เข้ามา เพิ่งจะเอาเข้ามานะคะทองพูนให้นอนกับลูกน้องที่ห้องทำงานกลางคืน ทองพูนเขา เช้ามาก็ต้องอยากเข้าบ้านเข้าบ้านมารู้จักกับพี่ๆน้องๆใช่ไหมลูก แม่กิ่งก็จะพยายามลองจูน บุญช่วยเข้ามานะคะแต่ว่า ลองหลายๆครั้งแล้วก็ยังไม่ได้ค่ะยังมีบางตัวที่เขาเดินใส่อยู่เนาะ เนี่ยค่ะ ส่วนกลุ่มนี้ก็นี่แหละ ถามว่ามีเกเรกันบ้างไหมก็มีนะคะ มีเกเรกันบ้างแต่ว่าก็ยังเข้ากันได้อยู่ก็ส่วนน้อย30กว่าตัวที่อยู่ในบ้านเนี่ยก็ถือว่าส่วนน้อยที่ไม่ถูกกันแล้วก็จะแยกออกไปเนาะคนที่ไม่ถูกกัน จะสลับสับเปลี่ยนกันเข้ากรงค่ะ เปลี่ยนถ่ายให้คนนึงออกแล้วก็ให้คนนึงเข้าคนสวยไปเข้าห้องน้ำเพิ่งมา เดินตุดบิดตุดบิด พ่อพ่อแม่จะเรียกนางว่าเป็นนางแบบนะคะ เพราะว่านางจะเดินไปเดินมาเดินตุดบิดอยู่นั่นนะคะทองทวีไอ้ทองมณีสิ ทองมณี คนสวยแต่งตัวพอยังคะลูกสตูน ฮะมันสวยแล้วล่ะลูก ฮะ อู้ลูกสาวแม่เนี่ย สตูลก็นำทีมพี่ๆน้องๆส่งความน่ารักทุกวันนะคะพอมีเสียงดังแม่ทองมาวิ่งจูดมาใหญ่เลย คือแมวเขาก็จะระมัดระวังตัวเนาะ ไม่เอาลูกมันนำชัยไม่ทำน้องลูก นำชัยกลัวนะคะกลัวพี่นำชัย หงอเลยกลัวพี่นำชัยตกเมื่อกี้หงอเลย เห็นเขาแบบนี้เขาก็ไม่ใช่ว่าจะกลัวไม่เป็นนะคะ กับทองพูนเขาก็กลัวนะคะไอ้กับบุญช่วยอ่ะ นั่งปรึกษาหารืออะไรกันลูก ฮะ นั่งปรึกษาหารืออะไรกันพวกหนูเนี่ย อ่ะผมหนีขึ้นไปคอนโดดีกว่าแม่ สายฝนครับ หนุ่มน้อยขี้อ้อนอีกคนนึงนะคะ เสือของเราถึงแม้จะเป็นลายเสือแต่ก็มีความขี้อ้อน มากมายเช่นกันนะคะ แต่ละคน อันนี้สายทานเอามั่ง อ่ะแล้วสองสาวมานั่งคู่กัน ทองมณีแล้วก็แม่ทองเพิ่มนะคะแล้วก็สายทาน นั่งจับกลุ่มกันเหรอลูกนั่งจับกลุ่มกันแม่ นั่งจับกลุ่มส่งความน่ารักให้กับพ่อพ่อแม่ FC ได้เห็น อ่ะพี่ทองก้อนอยู่ตรงนี้เหรอครับ พี่ทองก้อนอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนแม่สายลุงก็ได้ที่นอนใหม่ของเขาก็คือใต้นี้ค่ะ เอ๊ะแล้วนำพาไปไหนเนี่ย ฮะใครเห็นนำพาบ้าง นำพาน่าจะอยู่ข้างบนนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้แม่กิ่งไม่ได้เอาเขาไปนอนด้วยถ้าวันไหนที่แม่กิ่งไม่เอาเขาไปนอนด้วยเขาก็จะเดินขึ้นไปข้างบนไปหาแม่ เช้ามาก็จะเห็นเขาอยู่ข้างบนซะส่วนใหญ่ ไม่เอาพี่สายไม่เกเรกับพี่ทองเติมนะลูก เก่งนะสายฟ้าเนี่ย นี่พี่ทองก้อนรู้ว่าสายฟ้าเกเรคนอื่นพี่ทองก้อนเตรียมตัว ที่จะไปกำลาบสายฟ้านะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะสำหรับลูกๆตระกูลทอง ก็จะมีปั่นป่วนกันบ้าง แล้วก็ ส่งความน่ารักกันบ้างแบบนี้ค่ะ โอ้คนสวยจองคอนโดนี้คนเดียวเลยนะลูก แม่เห็นแต่หนูนั่งซะส่วนใหญ่อะลูกทองมั่นนะคะ สาวน้อยขี้อ้อนอ้อนทั้งแม่กิ่งอ้อนทั้งแม่ทองมาแม่เขา คอนโดอันนี้พี่ครีมให้มาใช่ไหม เนี่ยค่ะก็เป็นที่ลับเล็บของพวกเขาแล้วก็เป็นที่นั่งคอนโดขนาดนี้เขาชอบนั่งนะคะเท่าที่แม่กิ่งสังเกตเนี่ยตั้งแต่เอามา เขาจะนั่งตลอดเลย จะสลับคนโน้นคนนี้ แสดงว่าขนาดนี้เขาชอบกัน มันก็เป็นที่นั่งให้กับพวกเขาได้ดีค่ะแล้วก็เป็นที่ลับเล็บได้ดีด้วย ทรงนี้เลยใช่ไหมลูกทรงนี้เลยค่ะพวกหนูชอบค่ะ พ่อพ่อแม่เมตตาพวกหนูได้นะคะรับหมดค่ะ แล้วก็เติมอาหารไปให้พวกเขา พี่สายอย่าเก่งนักนะลูก ฮะ อย่าเก่งมากนักนะพี่สายเนี่ย คนสวยแต่งตัวอีกแล้วปลาแม่พาปุนปุนเอ้าสายขาดโอ้ยปลาแม่พาปุนปุนอะตุนตุนปุนปุนอีกแล้ว ตุนตุนปุนปุนแม่พาปุนปุน เนี่ยค่ะบางทีเนี่ยก็บางทีก็นี่แหละ เล่นกับลูกไปทั่วค่ะสำหรับแม่กิ่งเล่นไปเรื่อยแหละ เล่นแบบโน้นมั่งเล่นแบบนี้มั่ง บางทีก็ เล่นเหมือนเด็กๆก็มีนะ <laughs> มันก็เป็นอะไรที่บำบัดเราได้เยอะเลยนะคะการที่เราเลี้ยงแมวเนาะ ท่านใดที่ อยากให้ตัวเองแบบ ผ่อนคลายหรือคลายเครียดเลี้ยง ให้โอกาสแมวบ้างก็ได้นะคะ จะเป็นแมวจรหรือแมวอะไรก็ตามเราเลี้ยงเขาแล้วเราก็จะทำให้พวกเขาจะทำให้เราแบบว่ามีความสุขได้ค่ะ ยิ่งโดยเฉพาะเลี้ยงข้างตัวเรานี่แหละ เป็นอะไรที่มีหลากหลายรสค่ะถ้าเลี้ยงน้อยตัวจะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ แต่ถ้าเลี้ยงหลายตัวอย่างแม่กิ่งมันก็จะปัญหาก็จะเยอะอยู่แต่ว่าก็มีความสุขก็คือทั้งสุขทั้งวุ่นวายค่ะ ตูนตูนนอนเล่นอยู่ตรงนี้ค่ะหลังจากแต่งตัวเสร็จแล้วค่ะ โอ้ย เห็นแต่บ้านแม่เกียงบอกว่าจะพาลูกโตมาจะพาลูกไปทำดั้งที่เกาหลีฝากสตูลไปด้วยได้ไหมเนี่ย <laughs> ฝากสตูลไปด้วยได้ไหมสตูลก็ดั้งหักเหลือเกิน สาวน้อยของเราค่ะ กินอีกแล้วพี่นำชัย เดี๋ยวเราไปข้างบนกันว่าใครอยู่ข้างบนกันนะคะ น้ำพาอยู่ตรงนี้ค่ะ ตามขึ้นมาข้างบนนะคะ มาหาเขาเขาอยู่ในห้องน้ำ ก็เลยมานั่งเล่นตรงนี้ค่ะสำหรับน้ำพา นั่งอาบแดดอ่อนๆลูกวันนี้บ้านเราก็มีแดดจ้านะคะ นั่งอาบแดดอ่อนๆนะคนสวยนะ แสงส่องนะคะ ไหนไหนคนไหนเกเรนี่ดูที่ขนลุกขนพองตะแคงใส่น้องเนี่ย ทองทวีนะคะ ดูทำท่า น้องเขากลัวเห็นไหมน่ะน้องเขากลัวน่ะฮะ เจ้าเสือจะกลัวทองทวีนะคะ ไม่เกเรน้องสิลูกรักกัน รักน้องให้น้องอยู่ด้วยนะลูกนะทองทวีนะ รู้ไหมคะคนสวย หนูก็ลำบากมาเหมือนกับน้องอะลูกทุกคนลำบากมาอยู่ด้วยกันบ้านแม่และรักกันนะลูก แม่จะได้ไม่เหนื่อยมากนะ เนี่ยค่ะก็จะมีหลากหลายอารมณ์หลากหลายรูปแบบ เวลาแม่ปามก็ฟังอยู่นะคะแต่แม่ก็ต้องใช้เสียงดังข่มเนาะ ก็จะใช้เสียงดังข่มเอาพวกเขาก็จะฟังอยู่ค่ะ ลูกสาวเริ่มนั่งตาปรือแล้วนะคะ เดี๋ยวพาออกไปหาบุญช่วยกันค่ะ เผื่อพ่อพ่อแม่จะคิดถึงเขาเนาะ คนนี้เตรียมตัวรอแม่เปิดประตูละ อ้วนเอ้ยเป็นยังไงมั่งลูก ฮะ อุ้ยนอนพุงกลางอยู่ตรงนี้ครับบุญช่วยรายงานตัวครับ นอนพุงกลาง นี่ แม่ก็เอาลูกพี่เขาออกมาด้วยละ นี่ นอนพุงกลางโชว์ความหล่อครับเผือกกิ้งด้วยครับ อ้อนพ่อพ่อแม่ FC ครับ นั่งอาบแดดอยู่หน้าบ้านนะคะ ดูรถใช่ไหมลูก งั้นคลิปนี้แม่กิ่งส่งความน่ารักของลูกๆให้ดูแค่นี้นะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านที่รับดูรับชมคลิปให้ค่ะ บุญช่วยขอบคุณที่คิดถึงบุญช่วยนะครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ที่คิดถึงบุญช่วยครับ คลิปไหนไม่เห็นบุญช่วยพ่อพ่อแม่ก็จะถามถึงนะลูก ไอ้อ้วนของแม่เนี่ย หันหน้ามาหน่อยเร็ว อย่าห่วงแต่แต่งตัวหันหน้ามาหน่อยเร็วๆอยู่ข้างนอกก็จะเสียงรถดังนะคะรถวิ่งผ่านไปผ่านมา